วัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น Dead by Daylight บนมือถือกันนะครับ ใน EP ที่ 3 แล้ว และเกมนี้ผมจะมาเล่น Hunter นะครับ Let's go เดี๋ยว Hunter นะครับ เราจะมาดูกันก่อนเลยนะครับ โอเค Hunter ของผมมีประมาณนี้นะฮะ ตัวละครที่ผม Hunter ที่ผมชอบก็จะมีแค่ Ghostface นะครับ ในมือถือตอนนี้นะครับ งั้นผมก็ <coughs> ขอโทษครับ <laughs> ขออนุญาตขอโทษขอโทษ โอเคครับ เราก็จะมาเล่น The Chef หรือ Michael กันนะฮะ เกมแรก จัด perk ไปประมาณนี้เลยฮะ มีโนวันด้วยนะฮะ ตะเกียง ใช่ครับ ผมก็จะเอา perk ไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค let's go เดี๋ยวเวลาเล่น Hunter นะครับ มันอาจจะต้องรอห้องนานนิดนึงนะครับ นั้นผมตัดไปตอนเจอห้องเลยแล้วกันครับ let's go โอเคครับ ในที่สุดเราก็เจอห้องกันแล้วครับ รอไปประมาณ 2 นาทีนะครับ <laughs> โอเค อันนี้มันก็จะแนะนำการเล่นของฆาตกรคร่าวๆนะครับ บนภาพนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมเลยดีกว่าครับ let's go โอเค เกมได้เริ่มแล้วนะครับ let's go โอ้กระตุกครับ ขนาดเล่นฆาตกรยังกระตุกเลย ไปฮะ perk ของเรายังไม่ทำงานครับ ทำงานแล้วทำงานแล้ว ไม่อยู่อะอ๋อเขาวิ่งไปนู่นแล้วครับ โอเค ปล่อยเขาไปฮะ แล้วเรากระทืบเครื่องกันดีกว่าฮะ ผมเสียเวลาครับ โอเค เอากระทืบสิครับ โอเคฮะ ไป let's go เราไปหาคนต่อกันเลยแล้วกันนะฮะ ให้ไม่เสียเวลา เฮ้ย เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว แล้ว เอาแล้วครับ จะขั้น3นะครับ ผม พยายาม เจอ ผมไล่ก่อนเลยแล้วกันนะ ตึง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 เอ้ยเขากระตุกกระตุกกระตุก จัดไป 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 let's go โอ้โห เจอตะขอแล้วครับ อยู่ข้างหน้านี่เลยฮะ อ้าว ไม่ดิ้นเหรอ โอเค จับแขวนไปเลยฮะ ไม่ฟาวด้วยนะฮะ ไปต่อฮะ ตึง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  เจอฮะ เจอฮะ เจอ ครับ คนที่สองต่อไม่รีรอนะฮะ โอเคครับ หมดแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูดใหม่กันนะฮะ เราไปแขวนคนตรงนู้นกันนะฮะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปกระทืบเครื่องเดิมก่อนนะฮะ ให้เขาช่วยกันไปครับ นี่เรามากระทืบเครื่องนี้กัน let's go เฮ้ยเลือดฆาตกรยังกระตุกอะ โอเคครับ ไปกระทืบเสร็จแล้ว ชีวิตล่าเริงอะ เดี๋ยวนี้มาแล้ว คนช่วยอะ ซ้ำสิครับ รออะไร บึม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 อ๋อ นางเอกว่างั้นเหอะ นางเอกไง นั้นผมซ้ำเลยกันนะฮะ ซ้ำไม่นางเอกเลยฮะ โอ้ยติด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  เดินวืดครับ เดินวืด เดินวืด มาครับ ดักครับ เล่นไม้แผ่นนี้จัดไป โอ้เมื่อกี้ผมกระตุกไปนิดนึงครับ เอาไอเดวิดคิงก่อนแล้วกันนะฮะ เจ็บ จี๊ดไง เจ็บจี๊ดครับ รักเลยคนเมื่อกี้รักเลย อยู่ไหน อุ้มเลยฮะ เสาอยู่ข้างหน้าด้วย เอาแบบโดดๆ อย่า เฮ้ย แขวนแล้วนะครับ แขวนแล้วนะครับ ได้ โอเค เดวิดคินเขาอยากเล่นนะฮะ เฮ้ย แป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะ ขออนุญาตนะเฮ้ย ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอความไม่สะดวกแป๊บนึงฮะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแป๊บนึงนะฮะ โอเคฮะ let's go ได้ยิน โอเค เฮ้ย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 กระตุก กระตุกครับ กระตุก บึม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 มือโอ้ยไอ้ผม รีบรีบรีบไปก็งี้นะ ดิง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  จัดไปฮะ จัดไปฮะ เอ้า มาทำไมพี่ ไม่มีคนมาช่วย โอเค นั้นเราเสาตรงนี้เลยด้วยกันนะฮะ โอ้ อ้าว ตายหนึ่งเรียบร้อยนะฮะ ขออนุญาตนะฮะ โอเค โอเค หลุด มีเพื่อนช่วยแล้วนะฮะ นั้น โอ้ขอโทษครับ ขอโทษในความกระตุกครับ อุ้ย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  โอเคครับ ขั้นสามแล้ว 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 เฮ้ย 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 มันจุกวนนะ คนนี้มันจุกวน คนนี้มันจุกวน ไม่ว่าหนึ่งครับ ผมก็ตกมากแล้วตอนนี้ ก็ขออภัยนะครับ ในการเล่นอาจจะเล่นไม่ค่อย เทพ แต่ผมก็จะพยายาม สุดยอด เดี๋ยวผมข้ามก่อนนะ เฮ้ย จะหมดแล้ว ขอฟันหน่อยดิจาน โอ้ จะหมดแล้ว โอ้ ผมขอโทษนะครับ ผมรู้สึกว่าผมจะลนไปหน่อย ลนไปหน่อย เอาจริงๆผมก็ลนมากเลยตอนนี้ ไม่ไหวครับ เล่นบัตรลัดเลยกันนะ เอ้า เฮ้ย เกมบั๊ก เฮ้ย มันเป็นไปได้อะ งงอะครับ ผมรู้สึกไม่ไหวละเกมนี้ ขออนุญาตนะครับขอหนึ่ง โอเคฮะ ผมอาจจะเล่นไม่เก่งมากนะฮะตอนนี้ เอาง่ายหรือเรียกว่า ไม่เก่งเลยอะ อันนี้ผมไปโซนเครื่องดีกว่าครับป่ะ เจอครับ เจอ เอาโหแหลก แหลกจัด แหลก บอกเลยว่าแหลกนะ แหลกนะ ผมพลาดเองครับ อุ้ย ไม่ใช่ละ มันไม่ใช่เกมละ ตีวืดตลอดเป็นไปได้ไงวะ <laughs> ขอโทษนะฮะอุ้ย ผมอาจจะร้อนไปนิดนึงก็ได้นะ ขออภัยครับ ผมอาจเล่นไม่เก่งจริงฮะ ผมรู้สึกว่า หลุมอยู่ตรงนี้ โอ้ย Die Hard นะฮะสุดยอด มันมี Die Hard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  ผมเริ่มไม่ไหวแล้ว ขออภัยที่คลิปเกมมันอาจจะไม่สะดวกนะฮะ ขออภัยฮะ ขออภัยฮะ น่ะ ไม่ใช่ มันเป็นอะไรอะครับ ตีไม่โดนเลยอะ โอเคครับงั้นผม อนุญาตนะฮะ ขออนุญาต เรียบร้อยฮะ ประตูเปิดแล้ว โอ้โห น่าจะเก็บได้หนึ่งคนมั้งเนี่ย ผมว่ายากแล้ว ยาก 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 โอ้ ให้เขาออกไปเลยฮะ รอด3มั้ง โอเคฮะนั้นตัดไปเกมต่อไปเลยกันนะฮะ ขออภัยนะที่เล่นได้ห่วยมาก เกมที่2นี้นะครับ เราก็จะมาเล่น Ghostface กันนะครับ โดยผมเอาโมริแดงไปด้วยนะครับ Yeah ขอโทษที่เมื่อกี้พูดเสียงดังนะครับ เราจะมาเข้าเกมที่2กัน และผมตัดเข้าไปเข้าเกมเลยกันนะครับ Let's go โอเคครับ แล้วเกมที่2ก็ได้เริ่มขึ้นสักทีมา โอ้โห แค่กดก็น่าจะกระตุกแล้วนะครับ มา หาคนกันเลยดีกว่าฮะ ไม่ทราบนะว่าคนจะอยู่ฝั่งนี้กันหรือเปล่า เอ้า <laughs> เอ้าโหย เอ้า เฮ้ย ขอโทษครับ รู้สึกว่าเหมือน เซอร์จะบั๊กเฮ้ยใช่ นี่ครับ เขายืนนิ่งๆให้เราตีเองนะฮะ อันนี้ผมก็ ทำหน้าที่ฮะ ตีฟรีสปอร์ตให้เขาไปนะฮะ โอเคครับ แล้วเราก็จับมาแขวนเลย โอเค ขออภัยฮะ เดี๋ยว เครื่องนี้ล็อก อ๋อ หายล็อกละ หายล็อกเร็วฮะ เอา เจอคนช่วยนะฮะ เจอคนจะช่วยนะฮะ พระเอกเหรอ ก็พระเอกครับ หมอพระเอก เขาคือพระเอกนะฮะคนนี้ ช่วยเลย อยากใช้โมรินั่นแหละ เดี๋ยวเราจะได้ใช้โมริสวยๆกันแล้วนะครับ เราเห็นเขาหนีไปตรงนู้นนะฮะ โอเค ตาม รอยเลือด แล้วเจออีกคนนะ นั่นแหละ มาฮะเรามาโมริกันช็อตแบบสวยๆนะฮะ จัดไปฮะ เฮ้ยโอ้โหไม่สวยครับ โมริไม่สวยนะฮะช็อตนี้ขออภัยฮะเดี๋ยวเราไปโมริกันอีกคน ลุงบินนะฮะเราไปโมริลุงบินต่อเลยก็ได้นะฮะ เยี่ย อ้าวมีการระเบิดเกิดขึ้นนะฮะ โอ้โหโห ขออภัยฮะที่อาจจะกระตุกนิดนึงฮะ เมื่อกี้มีการช่วยกันตรงนี้นะฮะ และไม่รู้ว่าลุงไปไหนแล้วนะฮะ เจอ เอา เอาลืมอ๋อเจอครับเดี๋ยวปล่อยคนนั้นไปก่อนนะฮะเราเอาลุงบินคนนี้ดีกว่านะฮะ เราจะมาโมริกันสดๆ เอาแบบ สวยๆนะฮะ เดี๋ยวคนนี้เราจะจัดฉากแบบสวยๆไปเลยนะฮะ เอ้ย โอเค เล่นเป็นลุงเล่นเป็น ลุงครับหยอกหยอกหยอกลุงเล่นนะฮะผม หยอกลุงเล่นแต่ผมเมื่อกี้ผมจะ ตีลุงแต่ลุงก็ไม่ตายสักทีไงลุง ฮะเดี๋ยว เอาไปฮะ นี่ ปึ๊บ โมลิ เอาแบบสวยๆฮะถ่ายรูปแชะๆหน่อย ลุงยิ้ม สวยครับสวยครับตาฮะ ต่อ ขออภัยฮะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องนู้นต่อนะฮะ ระเบิดฝั่งนู้นนะไม่ทราบนะ อ๋อน่าจะเป็นเครื่องที่เขาปั่นนะครับเพราะลุงวิ่งมาฝั่งนี้นะโอเค ไม่เป็นไรยังเหลือ5เครื่องฮะ นี่ฮะเรามาดูเครื่องนี้กันก่อนนะฮะ เครื่องนี้เป็นไงฮะ อ๋อไม่เดี๋ยวเรามากระทืบกันก่อนนะฮะ อ้าวกระทืบสิครับ โอเค let's go เฮ้ยเราเจอฮะเราเจอฮะ อุ้ย อ้าวอ้าวอ้าวลุง ลุง อ้าวลุงทำอะไรอ้าวลุง ลุงไม่เจ็บ โอ้ยเฮ้ยลุงเป็นไรครับลุงเป็นไรครับลุงเป็นไรครับ อุ้มลุงก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เอาไปแขวนไกลๆฮะ เดี๋ยว อีกคนนึงน่าจะเป็นเมกนะฮะ เมกโทดัสเฮ้ย เมกโทมัสนะโอเค หยอกเล่นนะว่าเครื่องนี้เสร็จนะกระทืบรออะไรฮะ กระทืบไปเลยนะฮะแล้วเราก็กดโหมด stealth ไปนะฮะ หาอีกเลยนะฮะเราปล่อยให้ช่วยเลยนะฮะเพราะเราอยากโมลินะฮะ เราหาอีกคนเลยนะฮะ ช่วยเลยช่วยเลยฮะเพราะเราอยากโมลิลุงนะฮะลุงบินนะลุงบิน เครื่องนี้โอเค อันนี้เราไม่รู้นะครับว่าเมคอยู่ไหนนะฮะ เมคเมคจ๋าเมคฮัลโหล อันนี้เราไม่ทราบนะครับเมคอยู่ไหนนะ เงียบมาก อ๋อ บอกนะครับเมคต้องรอด ผมหาเมคไม่เจอ รู้สึกว่าล่าสุดนะฮะเมคอีกคนหนึ่ง เดินมาแถวนี้น่าจะไปช่วยลุงแล้วนะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วโอเคเขาวิ่งไปช่วยลุงเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราจะดูกันนะฮะว่าเราจะกระชาก นะโอเค เอาลุงก่อนเลยนะฮะ โอ้ย ขอโทษครับผมรีบไปหน่อยฮะเจอเมกแล้วฮะเจอเมกแล้วฮะเดี๋ยวเราก็ นี่นะฮะทิมลุงแล้วไปเอาเมกต่อนะฮะ ให้ลุงหลับฝันดีไว้ก่อนนะฮะ ส่วนเมกนะฮะเมก เหมือนจะอยู่แถวนี้นะฮะ ไม่รู้นะฮะเมกน่าจะวิ่งไปแล้วนะฮะ ไม่ก็ หลบอยู่ในตู้นะฮะเช็คก่อน ผมจะพยายามเก็บสี่ กันนะฮะ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเมกไปไหนอะ โอ้โหพอเมกจะหายก็หายเลยนะครับ เนียนมาก เดี๋ยว อันนี้ผมพยายามโซนลุงไว้ก่อนนะฮะ อ๋อลุงฮะลุง ผมจะโมลิลุงเลยดีไหม เสี่ยงกับหลุมแทนเอาไหม เอาไปฮะจัดไปฮะ เฮ้ยเฮ้ยกระตุกครับกระตุก อ๋อ กระตุกครับ ขออภัยฮะ มันก็จะกระตุกอย่างนี้เล็กน้อยครับแล้วผมโมลิสดเลยได้ไหม โอเคฮะ <laughs> โอเคฮะ โอ้โห ภาพมันก็จะเหมือนกับแทงวิญญาณอยู่นะฮะถ่าย <laughs> โอเคฮะ โอเค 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 อันนี้เราโมลิลุงไปเลยนะฮะ เพราะเราจะเสี่ยงกับหลุมแทนนะฮะ โอ้ยเดินติดนะ เรามาฟังเสียงหลุมกันก่อนนะฮะ ไม่มีฮะ ถ้าผมปิดหลุมได้นะครับ โนวันผมจะทำงานนะ แล้วผมจะเจอฮะ เจอฮะ เจอ โอ้โห เกมรู้สึกจะ easy ขึ้นนะฮะ มาฮะ อย่างเดียวที่ผมต้องทำก็คือการเฝ้าประตูฮะ เดี๋ยวผมมาดูประตูบานนี้ก่อนนะฮะ อ้าว เจอฮะ โอเค เราจะมาดูกันนะครับ เราเจอแล้วฮะ เราเจอแล้ว เจอครับ โอเคฮะ โอเคฮะ สุดยอด เก็บ4ฮะ โอเคฮะ เจอเสาแล้ว เกมนี้นะครับ Ghostface นะครับ เราก็เก็บ4ไปที่เรียบร้อยนะครับ อย่า เรามาก็ย่อๆนะครับ เฮ้ย โอเคฮะ เกมนี้ก็ถือว่าเก็บ4นะครับ โดยใช้โมลินะฮะ โอเค ดูสกอร์กันนะครับ let's go ขอโทษที่อาจจะมีลมเข้านะครับ โอเค นะครับ สกอร์เป็น โอ้ แต้มน้อยนะครับ เพราะว่าผมโมลินะครับ โอเคครับ ความคืบหน้า1โอ้ ขึ้นนะครับ ขึ้นด้วย โอเค let's go level up ไม่ up <laughs> โอ้โห อีกนิดนึงนะ โอเค นั้นผมก็ขอจบคลิป Dead by Daylight ในมือถือไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอกราบสู่ขอบสวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ